Okay, let's go.
เตอร์ใช่ไหม center เลยเนาะ center เลยจ้า ห้าสี่สามสองอ่ะพี่เก้าพูดถึงการร่วมงานในวันนี้หน่อยครับแบรนด์หนึ่งครับเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากๆเลยฮะอย่างที่พี่นุ้ยบอกนะฮะว่า คนสมัยเนี้ยแบบว่าหันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้ยินคำว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกดีใจครับ
อย่างตัวเก้าเองมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ก็ เป็นพื้นฐานของทุกๆคนเลยก็คือการออกกำลังกายครับผมแล้วก็การแบบว่าเลือกทานแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็แบบว่าการดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำเยอะมากๆแล้วก็ ผมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งในการแบบว่าดูแลดูแลสุขภาพจิตของตัวเองก็คือแบบผมจะเลือกแบบเสพแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเสพคำพูดคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สื่ออะไรเงี้ยแต่แบบสิ่งดีๆผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบ ผม happy มากๆในแต่ละวันอะไรเงี้ย
อืม
อย่าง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 อ่าที่พันเนี้ย มันเสริมช่วยเรายังไงบ้างเพราะว่ามัน มันเราผู้ชายเนาะบางทีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบละเอียดอ่อนหน่อย
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะครับทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือ
เออ
ใครก็ตามฮะก็แบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราผมคิดว่ามันจะมี การขาดวิตามินการขาดคอลลาเจนหรืออะไรเงี้ยตามวัยหรือว่าตามสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้วการเลือกทานอาหารบางทีเราก็เลือกทานได้ไม่แบบครบห้าหมู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยของเราบ้าง
อืม
ครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกทานโปรตีนเสริมเพิ่มเพราะว่าในแต่ละอาหารมื้อหลักหรืออะไรเงี้ยผมบางทีผมก็เลือกทาน ได้ไม่มากอะไรเงี้ยผมก็ต้องหาตัวช่วยอะไรเงี้ย
ฝากหน่อย
ใช่ไหม
ฝากว่า
ก
ใครอยากดูดีเหมือนเราเนาะ
็ฝากหนุ่ยของคุณนุ้ยไว้ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แบบว่าเน้นดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนยุคนี้เป็นไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์หนึ่งของคนสมัยใหม่ ครับผมฝากด้วยครับ
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเสพแต่สิ่งดีๆแสดง
พูดถึง
ครับ
ว่าก่อนหน้านี้เราเจอแบบ
มันเจออะไรมาบ้าง
อะไรมาบ้าง
เออครับ
ไม่มันก็ไม่ได้เจออะไรมาบ้างหรอกครับมันก็เป็นแบบว่าเป็นปกติของคนเราที่แบบว่าเราสามารถเลือกเสพหรืออะไรที่ทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นได้อะไรเงี้ยบางทีแบบว่า มันก็มันทำให้ชีวิตมัน happy ขึ้นมากจริงๆนะครับบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ มันติดเข้ามาหรือเป็นภาพหลอกตาหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าหลอกหลอนเราอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าในยุคเนี้ยเนาะสังคมโซเชียลอ่ะ
เออ toxic
ครับ
มันมี
อะไรมันเจอ
มันมี toxic เยอะอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่ใช่
เราจัดการ
จัดการตัวเองยังไงบางที
บางทีมันก็ บางทีเราเลื่อนผ่านมันก็แบบมีเหตุบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็เลื่อนผ่านไวๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะแบบแต่แต่ละวันของผมผมก็จะเลือกเสพเสพแต่อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นข้อคิดดีๆเป็นอะไรพลังงานเชิงบวกหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆแล้วในในแต่ละวันพอเราเริ่มก้าวออกจากบ้านได้พูดคุยกับคน คนแรกยันแบบว่าอะไรเงี้ยยันคนสุดท้ายของวันในแต่ละวันที่เราออกไปเจอมันก็ทำให้เราแบบว่าสังเกตตัวเองนะมันก็แบบว่าเราก็นำพลังงานด้านบวกไปเจอกับเขาด้วยเพราะบางทีผมรู้สึกว่า แต่ละคนเขาก็จะมีแบบว่ามีมีช่วงมีช่วงเวลาของเขาที่แบบมันมีเรื่องแย่ๆบ้างมีอะไรแย่ๆเข้ามาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเราก็มีบ้างแต่ถ้าเราไปพูดอะไรเงี้ยไประบายให้เขาฟังไปบ่นให้เขาฟังอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบอาจจะต้องปรับอารมณ์ตามเรามันก็ทำให้เขาแบบยิ่งได้รับพลังงานลบไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนว่าก้าวพยายามจัดการตัวเองก่อนเพื่อกลับไปจัดการ
ใช่จัดการตัวเองก่อนเพราะว่า
สิ่งแวดล้อมรอบข้างเนาะ
เพราะว่าผมเนี่ยต้องออกไปเจอคนแบบเยอะมากๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยบางทีล่ะถ้าเราไปแสดงพฤติกรรมแย่ๆไปปล่อยพลังงานลบใส่คนรอบข้างอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็แบบเริ่มไม่ไม่ไม่น่าสนุก
อืม
มันในสังคมปัจจุบันอะสังคมอะคนที่แฟนคลับอะเนาะ
อืม
มันจะมีเรื่อง toxic เข้ามาเรื่องละเอียดอ่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราเราดูแลหรือว่าจัดการยังไงสำหรับในกลุ่ม
เออ
จัดการยังไง
ของพวกเราหรือว่าคนรอบข้างพวกเราเลย
สั่งผมอ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าในบ้านในกลุ่ม
อืม
พี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเนี่ยไม่แทบไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้เลยตั้งแต่ผมทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่แรกๆเลยเป็นแบบว่าผมรู้สึกว่าเป็นพี่ๆน้องๆผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่ารักมากๆไม่เคยมีพลังงานด้านลบหรืออะไรแบบนี้ให้ผมเลยอะไรนี้ผมรู้สึกดีมากแล้วผมก็อยากจะตอบแทนด้วยการแบบว่าเวลาทุกครั้งที่ได้เจอหรือกล่าวถึงอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบว่านำพลังงานบวกของแบบให้คืนกลับมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือ
ให้เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันดีกว่าในการทำงานในแต่ในการต่อสู้ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างนี้นะครับผมอยากให้เป็นแบบนี้มากๆเลย
ก็คือชาวด้อมคุณภาพแน่นอน
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยครับ
อ่ะวันเกิด
วันเกิดเนาะพี่ก้าว
เป็นไงบ้างสามสิบเอ็ดปีปีนี้
ผ่านมาปีนี้เป็นไงบ้าง
วันเกิดก็
สามสิบเอ็ดขวบแล้วเป็นไงบ้างครับ
เอ็ดไวมาก
เร็วมากเลย
รู้สึกว่าพอแตะเลขสามไปแล้วหลายๆคนก็บอก
ก็
พี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนก็บอกว่า
กระดูก
เดี๋ยวมันจะวิ่งไวมากกว่าเดิม
เออใช่
แล้วรู้สึกตัวอีกทีก็อาจจะแตะเลขสี่แล้วหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกโตขึ้นมาอีกปีแล้วทั้งแบบว่าด้านแบบความคิดหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกโตขึ้นเยอะมากๆรวมถึงแบบว่าเอออายุในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะที่ผมเข้าปีที่สามสิบเอ็ดแล้วแต่ยังแบบว่าความรักจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบยังรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นทุกๆปีอะไรอย่างนี้
ปีนี้มันมี moment อะไรบ้างไหมสำหรับตัวเองและแฟนคลับ
แฟนคลับ
ก็ได้มีโอกาสแบบร่วมทำบุญกัน ก็ดีใจมากๆที่แบบว่าปีเนี้ยรู้สึกว่าคนเพิ่มมากขึ้นจากแบบว่าจากเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าจัดเป็นการทำบุญเริ่มแบบว่าเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆจนมาปัจจุบันนี้ก็แบบว่าล่าสุดไปทำบุญด้วยกันตอนเช้าก็มีประมาณแบบสี่ห้าร้อยคนก็รู้สึกดีใจมาก
โอ้โหสวยมาก
สี่หาซอยนี่
เนี่ยร้อยเลย
ๆใช่
คือต้องปิดฮอเลยนะ
เออ
ใช่
เป็นไงบ้างเพราะว่าความรู้สึกเราเนาะเราให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมสำหรับปีนี้เออ
ปีนี้ดีไหม
จริงๆยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลย
หรือหรือมีสิ่งที่เราอยากอยากได้ไหมหรืออยากเออให้มันเป็นของ
หรือว่าคิดไหมว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งสิ่งที่ผมก็คงเป็น
ขวัญแล้วเหอะ
ผมคิดว่าผมก็โตขึ้นมาถึงปีที่สามแล้วผมก็คงคิดว่าจะจากที่จริงจังอยู่แล้วกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะแบบว่าอ่ะมันแบบว่ามาถึงช่วงแบบเกือบกลางแล้วอ่ะเกือบวัยกลางแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแบบจริงจังนี่เพิ่มมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นโฟกัสให้มากขึ้นใช้สติให้มากขึ้นในการทำอะไร
เออ
แล้ววัตถุเหรอวัตถุอ่ะ
วัตถุ
สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยมี
เออ
ได้
วัตถุยังไม่ได้คิดเลยอ่ะเอาคงคิดว่าเป็นถ้าเดี๋ยวช่วงเนี้ยแหละ
เออ
อะไร
ถ้าเจออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบว่าเอออยากให้เป็นของขวัญของตัวเองก็คงแบบอาจจะเลือกสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เขาหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์เรานะ
แต่ว่าเออ
เออ ดีนะ
ก็แรกๆเลยนะ
โมเมนต์เออ
เออเออเอออุ้ยอุ้ย
เออ เป็นไงบ้าง
เกินไหมเกิน
ก็แรกๆเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็แรกๆเออ
เออ
เออ
moment นั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจแหละครับดีใจแล้วก็ดีใจดีใจมากๆเพราะว่าก็เราพูดถึงอะไรกันเนี่ย
อืม อ่า
เออเอาพูดง่ายๆเลยว่าเขามา
ไม่เอ่ยชื่อไง
ก็มาเซอร์ไพรส์เรา
เซอร์ไพรส์ป่ะเอาเขาเรียกว่ามา
มา
ไงเออ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหม
ได้ไหม
แหละฮะ
เออ
เดียว
ก็วันนั้นคิดว่ามันมันยังห่างไกลวัน
เออ
หลายอีกหลายวันมากๆก็คงก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะจะได้เค้กตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างงี้ก็มีก็มีน้องแล้วก็พี่หมอดาเนี่ยแหละเอาเค้กมาให้ของขวัญวันเกิดมาให้ดีใจมากๆ
อืม เขาไว้เขาไว้พรอะไร
เขา
เขาอวยพรหรือพูดอะไรกับเราไหมครับ
ให้เราบ้างปีนี้
น้องก็บอกว่าขอให้ให้มีความสุขมากๆแล้วก็แบบว่าเจริญเจริญใช่อะไรอย่าง
อืม
ก็เหมือน
เพราะว่าในใน
เงี้ยแหละฮะก็แบบ
แฟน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 ๆเขาก็เชียร์เออ
เออในคอมเมนต์น้องก็มาคอมเมนต์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็
ใช่ครับ
ก็ดีใจแหละครับดีใจดีใจมากๆแหละที่แบบว่าเวลาเราสนิทกับใครอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาเป็นคนแรกๆหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมา
อย่างเวลาคนเชียร์เราแบบคู่เราเขินไหม
ยังเขินอยู่ไหมเอา
เออ
เอออย่าง
จริง
เกินเนาะ
ก็เขินแหละครับ
แต่ เออแต่สังเกตได้เลยพอพูดถึงชื่อน้องก้าวก็จะแบบว่าเปลี่ยน
ๆอากาศมันเลยร้อนบางทีเลยหน้า
ดูเอออะไรอย่างเงี้ย
อากาศ
เราเริ่ม
เราสังเกต
มันร้อน
แดงแล้ว
ได้ชัด
ทันทีอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสีของแบบว่า
อ่ะเออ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 
เสื้อตัวในด้วยครับมันสะท้อนขึ้นมา
ยังไง
เอาเนี่ยเอาไปได้นะไปได้
เออ
มันมีโอกาสที่แบบจะจะบอกจะพูดจีบเขาหรือยัง
เออ เออได้ไหม
อะไรนะฮะ
มันมีโอกาสที่จะบอกจีบเขาหรือยัง
ตอนนี้ยัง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 สนุกแล้วก็ยังมีความสุขดีแบบความสัมพันธ์นะตอนนี้ครับ
แล้วถ้าก้าวจีบเขาพวกพี่จะรู้ไหมหรือเก็บไว้เป็นความลับ
ลดครึ่งไหม ได้ไหม
คงคงไม่บอกเร็วหรอก
เอ
เออ
อ๋อ
อรอให้ติดเลย
ได้สิเลยอย่างแรงเชียร์
แต่เหมือนเขาก็เหมือนเขาก็เริ่มแบบเปิดโอกาสให้แบบความรักแล้ว
ใช่ ไปถามพี่มาพี่
มีเปิดโอกาสด้วยเหรอ
เปิดโอกาสให้ตัวเอง
ไปถามพี่พี่เขาบอกว่าเขาก็โอ
เออ
อ๋
เออ
เคเขาก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือน
อ
relax ขึ้นความสัมพันธ์เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ปล่อยให้เป็นไปเรื่องของรถละกันผมก็ยังให้คำตอบหรืออะไรไม่ได้จริงๆ
แต่
ใช่แต่ตอนนี้แบบว่ารู้สึกสนุกดีที่แบบว่ามีน้องทำงานอยู่กันข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยแบบสนุกมากๆไปเจออะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ายังยังรู้สึกดีมากๆแล้วสนุกด้วยทุกครั้งที่เจอกัน
อยากจะบอกใครกับ partner คนนี้ไหมของเรากับเก้า
ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะ
เออ
เป็นห่วงครับ
เออ
อ่ะต้องรู้ว่าเออ
จริงๆมันมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
โอกาส
อะไรนะครับ
มันมีโอกาสจะพัฒนาไหมสำหรับคู่เรา
มันก็พัฒนาขึ้นทุกๆปีแหละครับ ใช่มันก็มีอะไรที่แบบว่า
แบบหมายถึงที่แบบที่จะ
advance ขึ้นทุกปี
เวลาจีบเราต้องรู้ไหมหรือว่าให้พวกพี่ดูจากการกระทำ
แต่นี่ก็
จริงๆดูจากการกระทำอย่างเดียวมันคงไม่ได้หรอกมันก็ดูแบบหลายๆอย่าง
อืม
ผลลัพธ์
คนรับอะไร
ใช่ดูผลลัพธ์มากกว่า
แต่เพื่อนๆในแก๊งเราเขา cheer up กันเยอะนะ
ก็เออเชียร์คู่เรานะครับ
ที่ไปเจอมาหลายคนเขาก็แบบเขาก็แอบ
เออ
cheer up อยู่นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการแซวฮะเท่าที่
เออเออ
อ๋อ
ผมสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
แซว
แล้วอะไรที่เรายังเกิดเขาอยู่
มาสุด
ความสวย
หลายๆ
สวย
หน้าตา
อย่าง
หรืออะไร
เออ
น้องก็แบบว่าโตขึ้นทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็สวยมากขึ้นน่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีกแบบว่าอยากเจอวันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะแบบว่าโหนิสัยน่ารักมาก
อ๋อ โอ
เอ้
อะไรอย่างเงี้ย
้ย
ย
ใช่
ก็สวยขึ้นเยอะมากเลยนะเจ้านะเออสวยเยอะมากใช่
สวยเยอะมากโตขึ้นแหละโตขึ้นแหละเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสวยมาก
ใช
เออ่จริง
อันนี้จีบค่ะ
ไม่ใช่หนึ่ง
ฮะ เล่าให้พวกพี่ฟัง
สวยจริง
อ๋อ
ครับ เล่าให้ทุกคนฟัง
เรา
อ๋อ
เต็มสี
ด้วย
เราเราเราก็ความประทับใจ
สี อ่า
ใช่ใช่
อ๋อเออ
เพราะว่าเราก็เห็นน้องมาตั้งแต่แบบว่าตอนเริ่มโปรเจกต์กันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกเห็นถึงพัฒนาการหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วความบกตุ๊กรักของเขาล่ะเรายัง
เรายังมี
อ้าวอันนี้
น่ารักของเขาไหม
ยังน่ารักอยู่ครับอันนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมด้วยครับอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
เออ เอ อ
ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งโก้อยู่เหมือนเดิม
เออ
เออ
นะ
อ่ะอัปเดต meeting ต่างประเทศบ้างเป็นยังไง
ไม่ใช่ประเทศ
ยิ่งต่างประเทศเหรอเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับก็จะมีแบบทริปไปเที่ยวประเทศจีนก็เป็นแบบ first ครั้งแรกของผมเลยการไปเยือนจีนก็ไปเที่ยวเป็น
อ่า
เป็นดี
เป็นทริปแหละครับไปเที่ยวกับกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับ
อ๋อ
น่าจะสนุกมากแน่นอนเนี่ยแล้วก็แบบว่าอยากไปสัมผัสอากาศแบบช่วงหน้าหนาวของประเทศจีนเลย
ทำไมเราเลือกที่ไปจีนครั้งแรก
อ๋อดี แล้วเป็นจริงก็
ครั้งแรกด้วย
ก็ยุโรปเคยไปมาแล้วหลายๆประเทศเคยไปมาแล้วในแถบเอเชียอย่างเงี้ยแล้วเป็นจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆแล้วแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งของโลกก็เลยอยากไปเยือนสักครั้งก็เลยแบบว่าเสนอทางพี่ๆเขาไปแล้วก็พี่ๆเขาก็เลยจัดให้สนใจ
อืม
อ่า
อ๋อ
ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมแจ็ค
เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากไป
ตอนนี้ผมเลือก เอฟชุดรอเลย
เออ
เออ
ทั้งแบบชุดแบบ เดินเที่ยวเล่นชุดแบบไปเที่ยวแบบธรรมชาติหรือเที่ยวในเมืองอะไรแบบนี้
อืม
คือลูกรอบนี้ก็คือเต็มที่แน่
จะเต็มแน่
เต็มที่แน่นอนครับ
เออเดี๋ยวรอดูนะ
โปรเจกต์ละคร
ครับผม
โปรเจกต์ละครยังไงเตรียมแย้ม
มีอะไรอัปเดตไหม
โปรเจกต์
spoil หน่อยนิดนึง
หลายคนรอ
เออรอลุ้นเก้า
อันเนี้ย ยังพูดไม่ได้จริงๆครับยัง
หรอ
อ่า
พูดไม่ได้จริงๆ แต่หลายๆจริงๆหลายๆคนแอบอาจจะแอบรู้มาบ้างแล้วแหละแต่ก็แบบว่า ขอขอแบบว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรเงี้ยเร็วๆนี้จริงๆครับที่จะมาเล่าให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ
มันจะเปลี่ยนแตกต่างอะไรไปจากเดิมที่เราเคยก้าวเล่นกันไหมครับสำหรับเรื่องนี้ ตอนเรื่องนี้
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะรู้สึกว่า เป็นบทที่ challenge ตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อาจจะต้องแบบว่า เพราะว่ามันจะมีทั้งสอง part ในช่วงแบบ ในช่วงตอนที่แบบว่าเป็นทั้งวัยรุ่นด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะมีแบบว่าพัฒนาการของตัวละครที่แบบว่าจากอาชีพหนึ่งสู่อาชีพหนึ่งหรือจากวัยหนึ่งสู่วัยหนึ่งก็ต้องแบบว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเพราะว่าปกติเราเล่นมาก็จะเป็นแบบว่าวัยรุ่นหรือทำงานเลยอะไรแบบนี้
อืม เราก็ติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเ
โอเค
จ้
คขอบคุณเก้า
ค่ะ
ค
า
ครั
รับขอบคุณพี่ๆ
ก้าว insert นะล
บที่จะถ่ายรูปูน
มากครับ
ก
ะ
ขอให้ไม่ติดฝนกันนะครับ
ถ่ายรูปลูก
อ๋อตกไปแล้วจ้า
ไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่ลุกตกอีกหรือเปล่าเนี่ยก็
เอากล้อง insert ก่อนเลยไล่ไปเลยกล้องไหนเรียกได้เลยนะเดี๋ยวพี่เก้าไล่ไปก็ได้ลูก
ครับ
อ่าไปก้าวไปนี้ก่อนก้าวนี้ก่อนนะ
ได้เลย เอามาจากนั้นกล้องก่อนเลยอ่ะพี่เก้ากล้องพี่ก่อนเลยกล้องพี่ไหนแล้วยังไงท่านเนี่ยอ่าโอเคไปไล่ไปเลย
ครับ อ่าตรงกลางไม่ก้าวมองกลางไปมองกลางไปมองกลางไป
พี่ก้าวไล่ไปเลยดีกว่าพี่ก้าวไล่ไปเลยกล้องนี้เลยกล้องนี้ไปเลยเออไล่ไปเลยได้กล้องนี้เหรอจ้า